แชร์สไลด์บนจอได้เลย นะครับ อ่ะสองหนุ่มสองมุม
สวัสดีครับอาจารย์
ครับ ลุยเลย
ครับ สวัสดีครับอาจารย์และเพื่อนๆทุกคนครับ
โอเค นี่
เพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็เรียนสายครุศาสตร์ใช่ไหมครับ แล้วก็จบไปก็จะเป็นครูนะครับ แอปพลิเคชันนี้นะครับ เหมาะสมมากๆเกี่ยวกับคนที่จะไปเป็นครูในอนาคตนะครับนั่นก็คือแอปพลิเคชันตรวจข้อสอบ Zip Grade นะครับผม ส่วนจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้อับดุลฮาดีพูดให้ฟังเลยนะครับ
ครับ แอปพลิเคชัน Zip Grade ก็คือเป็นโปรแกรมที่ใช้ตรวจข้อสอบแบบปรนัยที่แสดงผลตรวจได้ทันที ซึ่งช่วยลดภาระงาน เพิ่มความสะดวกสบายแก่ผู้สอบอย่างมาก สามารถใช้กับโทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟน หรือแท็บเล็ตในการสแกนเพื่อตรวจคำตอบ โดยใช้ปากกาสีแดง สีน้ำเงิน และดินสอสีดำในการเขียนคำตอบในกระดาษคำตอบ ประมวลผลต่อหนึ่งแผ่นรวดเร็วและแม่นยำนะครับอาจารย์ ขั้นตอนการเข้าใช้งาน หนึ่ง ใช้โทรศัพท์มือถือหรือ คอมพิวเตอร์พกพา เปิดเปิดในใน Play Store เพื่อดาวน์โหลดโปรแกรม Zip Grade สอง สมัครเข้าใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน Zip Grade ทางโทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซิปเกรด ดอท คอม โดยกดเข้าไปใน New User สมัครโดยใส่อีเมล Password Confirm Password และกดปุ่ม Register New User
ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับ พอเรากดเข้าไปในลิงก์แล้วนะครับ เรากดตรง New User แล้วนะครับ มันจะขึ้นให้เราใส่อีเมลนะครับ พร้อมกับ password ที่เราต้องการที่จะใส่นะครับ เสร็จแล้วกดติ๊กถูกตรงสองช่องนี้นะครับ แล้วก็กด Start New User ได้เลยนะครับ แล้วก็จะไปหน้าแรกของพอเราลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับ ก็จะไปหน้าแรก ก็คือหน้านี้นะครับ หน้าแรกของเว็บไซต์นะครับผม ต่อไปนะครับ นี่จะเป็นแบบ ของกระดาษคำตอบของแอปพลิเคชัน Zip Grade นะครับ จะมีทั้งหมด สาม แบบนะครับ นั่นก็คือแบบ ยี่สิบ ข้อ ห้าสิบ ข้อ แล้วก็ หนึ่งร้อย ข้อนะครับ หรือเราสามารถออกแบบกระดาษคำตอบเองได้นะครับ อย่างเราต้องการที่จะทำ สามสิบ ข้ออย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถสร้าง answer sheet ของเราเองได้เลยนะครับผม ต่อไปนะครับ เป็นการตั้งคำถามนะครับ เราจะกดไปที่ quiz นะครับ ต่อไปกด new quiz นะครับผม มันจะเด้งมาหน้านี้นะครับ ต่อไป Quiz Name นะครับ เราใส่ชื่อแบบทดสอบของเราได้เลยนะครับ อย่างเช่นแบบทดสอบก่อนเรียน แล้วก็พิมพ์ไปได้เลยนะครับ ต่อไป Answer Sheet นะครับ มันจะเป็นให้เราเลือกจำนวนข้อสอบนะครับ อย่างอย่างเราเลือกก็เลือก ยี่สิบ ข้อได้เลยนะครับผม ส่วนวันที่นะครับ ถ้าเราไม่ได้ระบุวันที่นะครับ มันระบบจะระบุให้เราเองนะครับผม ต่อไปกด Save Quiz ได้เลยนะครับผม ต่อไปนะครับ พอเราสร้างแบบทดสอบก่อน แบบทดสอบเสร็จแล้วนะครับ คือมันยังไม่มีเฉลยนะครับ เรายังไม่สามารถสแกนในแอปพลิเคชันได้นะครับ เราต้องกดตรง Edit Answer Key ก่อนนะครับผม พอเรากดเข้าไปแล้วมันจะเป็นหน้านี้เลยนะครับ จะเป็นจำนวนทั้งหมด ยี่สิบ ข้อนะครับ ที่เราตั้งไว้ ข้อเราเฉลยข้อข้อหนึ่งเราก็เฉลยว่า A B หรือ C ก็ได้นะครับ แล้วก็ D นะครับ ส่วนจำนวนคะแนนเราสามารถเปลี่ยนจำจำนวนคะแนนได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ อย่างเช่น หนึ่ง คะแนน ห้า คะแนนหรือกี่คะแนนก็ได้นะครับผม พอเราทำครบทุกข้อแล้วนะครับ เรากด Save Key ได้เลยครับ ต่อไปนะครับ การที่เข้าไปสแกนในแอปพลิเคชันนะครับ คือเราเข้าไปที่แอป Zip Grade นะครับ เสร็จแล้วกดตรง Quiz นะครับ แล้วก็เลือกเลือกแบบทดสอบที่เราทำไว้นะครับผม อย่างผมผมเลือกแบบทดสอบก่อนเรียนนะครับ เสร็จแล้วก็กด scan paper ได้เลยนะครับผม การสแกนนี่นะครับ ต้องทำให้กระดาษอยู่ทั้งมุมทั้งสี่มุมนะครับ แล้วก็จะได้ในรูปเลยนะครับผม ส่วน จะมีนักเรียนที่ฝนไม่ค่อยละเอียดนะครับ อย่างวงสีฟ้านี่นะครับ นักเรียนฝนไม่ละเอียด ระบบมันเลยไม่ตรวจให้เลยมีทั้งหมด สี่สิบเก้า ข้อครับผม แล้วเราต้องมาตรวจเอง ตรงนี้จะเป็นข้อเสียนะครับ ต่อไปผมจะเข้าเว็บไซต์ให้ดูนะครับ ลิงก์ผมส่งให้แล้วในแชทนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่จะเข้าตามก็ได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ลิงก์ที่ผมเข้ามาแล้ว ต่อไปก็กด new user ได้เลยครับผม แล้วก็ใส่อีเมล แล้วก็ password ได้เลยนะครับ แต่ของผมเนี่ย ผมลงทะเบียนไว้แล้ว ผมก็กด login ไว้ได้เลยครับ นี่นะครับ Answer Sheet นะครับ เราสามารถมาโดดไล่ได้ตรงนี้เลยนะครับผม คลิกเข้าไปนะครับ มันจะมีนี่ พี เอ็น จี เราสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ยี่สิบ ข้อ ส่วนถ้าเราจะออกแบบกระดาษคำตอบเองนะครับ เรากดที่ Custom Answer Sheet เลยนะครับ เราสามารถออกแบบกระดาษคำตอบเองได้นะครับผมเอาขอโทษทีนะครับผม สงสัยสไลด์ไม่ไป แป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ต่อไปผมจะทำใหม่เลยนะครับ กดตรง new user เลยนะครับ แล้วก็ใส่อีเมลกับ password ที่เราต้องการเลยนะครับ แล้วกด link start new user นะครับ แต่ผมมีแล้วผมจะกด login แทนนะครับ ต่อไปเราสามารถดาวน์โหลด answer sheet ได้ตรงนี้นะครับผม มันจะมี ยี่สิบ ข้อ ห้าสิบ ข้อ แล้วก็ หนึ่งร้อย ข้อนะครับ เราสามารถดาวน์โหลดได้ตรงนี้เลย แล้วก็เราสามารถออกแบบกระดาษคำตอบเองได้นะครับ ตรง custom answer sheet นะครับ ต่อไปเป็น student นะครับ เราสามารถเพิ่มนักเรียนได้นะครับ อย่างเช่นอ่ะผม add new user new student นะครับ ใส่ชื่อว่านะครับ ผม save student นะครับ ก็จะได้บางดีมาแล้วนะครับ ต่อไป classroom นะครับ classroom นะครับ เราสามารถเพิ่มห้องเรียนได้เรื่อยๆเลยนะครับ add new class นะครับ เราก็พิมพ์ชื่อไปนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็เพิ่มสมาชิกโดยเพิ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกบางดีนะครับ กด save นี่นะครับ นักเรียนก็เข้าไปในนี้แล้ว ต่อไปในขั้นตอนของ quiz นะครับ เราสามารถกด quiz แล้วก็กด new quiz ได้เลยนะครับ เราก็ตั้งชื่อว่าแบบทดสอบก่อนเรียนครั้งที่หนึ่ง แล้วกดเลือก ยี่สิบ ข้อนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด ระบบมันจะลงให้เราเองเลยนะครับ เราก็เลือกชั้นป หกทับสาม กด save ได้เลยนะครับ ต่อไปเราก็ต้องมากดที่ edit answer answer key นะครับ แล้วก็แก้ได้เลยนะครับปึ๊บปึ๊บ พอเราเฉลยแล้วนะครับ คะแนนขั้นต่ำมันจะเป็นที่หนึ่งคะแนนนะครับ หรือเราจะแก้เป็นสิบคะแนนหนึ่งร้อยคะแนนก็ได้นะครับผมอยู่ที่เราตั้งไว้เลยนะครับ เสร็จแล้วกด save key ได้เลยครับผม นี่จะเป็นขั้นตอนการเสร็จสิ้นในการทำแบบทดสอบแล้วนะครับ และเราก็สามารถไปสแกนในแอปพลิเคชันได้เลยนะครับผม
ลำดับต่อไปเรามาดูข้อดีข้อเสียของแอปพลิเคชัน Zip Grade นะครับ ข้อดีก็คือตรวจข้อสอบที่ที่เป็นคำตอบแบบปรนัยแสดงผลตรวจได้ทันที ลดภาระงาน มีความสะดวกสบายแก่ผู้สอบอย่างมาก ตรวจคำตอบได้อย่างรวดเร็ว นักเรียนได้รู้คะแนนเลย ข้อเสียก็คือใช้กระดาษในการปริ้นเยอะมาก อาจจะมีข้อผิดพลาดเมื่อนักเรียนทำข้อสอบผิดและแล้วลบไม่สะอาดนะครับ
ต่อไปจะเป็นคำถามเพื่อตรวจสอบความเข้าใจนะครับผม กระดาษข้อที่หนึ่งนะครับ กระดาษคำตอบของ Application Zip Grade นะครับ มีทั้งหมดกี่ข้อครับ หนึ่ง ยี่สิบ ข้อ สอง ห้าสิบ ข้อ สาม หนึ่งร้อย ข้อ สี่ เราสามารถออกแบบกระดาษคำตอบเองได้ครับ มีเพื่อนคนไหนรู้ไหมครับ
ข้อสี่
ข้อสี่ครับ
สี่ครับ
ใช่ครับผม ข้อที่สี่นะครับ เราสามารถออกแบบกระดาษคำตอบเองได้นะครับผม ส่วนข้อที่หนึ่ง สอง สามนี่นะครับ มันเป็นกระดาษคำตอบที่แอปพลิเคชันเขาทำมาให้เรานะครับ ต่อไปกระดาษคำตอบของแอปพลิเคชัน Zip Grade ที่นิยมใช้มีทั้งหมดกี่แบบครับ มีเพื่อนๆคนไหนรู้ไหมครับ
สามแบบไหมคะ
ใช่ครับผมสามแบบครับ นั่นก็คือแบบที่หนึ่ง ยี่สิบ ข้อ แบบที่สอง ห้าสิบ ข้อ แบบที่สาม หนึ่งร้อย ข้อนะครับ ครับผม ต่อไปแอปพลิเคชัน Zip Grade เหมาะสำหรับบุคคลใดมากที่สุด อันนี้เพื่อนๆน่าจะรู้กันนะครับ หนึ่ง คุณครู สอง นักเรียน สาม ผู้ปกครอง สี่ บุคคลในชุมชน
คุณครูค่ะ
คุณครูค่ะ
ครู
ถูกต้องครับโอ้เพื่อนๆเก่งมากเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเรียนจบหรือได้ไปเป็นครูอย่าลืมใช้แอปพลิเคชันนี้ในการตรวจข้อสอบนะครับผม ครูของพวกผม จบการ present เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ